ตยาต่อไปใช่ไหมพี่น้อง ก่อนที่จะพบผู้ปราศัยท่านต่อไปนะครับขออนุญาตนิดนะฮะท่านเจ้าของรถเพราะว่ารถของท่านไปขวางหน้าบ้านเขาอยู่ก็ขอความกรุณาท่านเจ้าของรถหมายเลขทะเบียนคระคังถอถุงหกหนึ่งเจ็ดสามกรุงเทพมหานครนะครับท่านเจ้าของรถหมายเลขทะเบียนคระคังถอถุง หกหนึ่งเจ็ดสามกรุงเทพมหานคร ก็ไปเลื่อนรถของท่านด้วยนะครับเพราะว่าท่านเจ้าของท่านเจ้าของบ้าน ก็ ออกบ้านไม่ได้ รถของท่านขวางอยู่ก็ให้ความร่วมมือกันด้วยนะครับนปชแดงทั้งแผ่นดินของเราก็แสดงความขอโทษ มาณสถานที่แห่งนี้ด้วยกับท่านเจ้าของบ้านนะครับท่านใดเป็นเจ้าของรถไปเลื่อนรถด้วยนะครับเราจะเดินทางกันต่อครับพี่น้องที่เคารพผู้ปราศัยท่านต่อจากนี้ในช่วงวิกฤตเหตุการณ์หลัง สิบเก้า พฤษภาคม ห้าสาม ในช่วงนั้นเราเหลือแกนนำเพียงเจ็ดคนหนึ่งคนทั้งประธานนปชของเราในปัจจุบันคือคุณจตุพรพรหมพันธ์และเราก็ได้ท่านนี้ไปร่วมให้ข้อมูลและข่าวสารรวบรวมไพร่พลของนปชแดงทั้งแผ่นดินท่ามกลางวิกฤตที่ยากและลำบากสุ่มเสี่ยงต่อเหตุการณ์ต่างๆใช่ใครอื่นไกลนะครับและก็เป็นอดีตสสของพรรคเพื่อไทยเป็นอดีตรองสภาผู้แทนราษฎรขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับพันเอกดร Apiwan Wiriyachai ในลำดับต่อจากนี้พบกับพี่น้องเสียงแห่งกำลังใจให้ กันณโอกาสนี้ครับเชิญครับ
พี่น้องเสื้อแดงผู้รักประชาธิปไตยทุกท่านครับ พร้อมไม่พร้อม เสียงหน่อยครับ ให้ดังไปถึงถนนราชดำเนิน ให้ดังไปถึงสอรสพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ดังอีกนิด แหมขอบคุณมากครับ ต่อไปนี้ ฝ่ายความมั่นคงที่อัดเทปเริ่มทำงานได้แล้วผมจะปราศัยแล้วอัดเทปไปให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาฟังเหมือนเช่นทุกวันครับ ก่อนจะปราศัย อยากจะบอกท่านพลเอกประยุทธ์และพี่น้องทุกท่านครับ ขณะนี้มีอาจารย์ของผม เป็นผู้บังคับบัญชาของผมเป็นอาจารย์ของผมยศพลเอกสองท่านอยู่หลังเวทีนี้แล้วปรบมือดังๆให้ท่านด้วย ก่อนผมจะขึ้นเวทีท่านบอกว่าขอให้กำลังใจพี่น้องคนเสื้อแดงผู้รักประชาธิปไตยทุกท่านด้วยครับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับ พี่ในฐานะพี่นะครับ อยากจะบอกว่ามีผู้พิพากษาศาลฎีกาท่านหนึ่ง ตุลาการศาลปกครองอีกท่านหนึ่ง ท่านฝากให้พี่มาบอกน้องว่า ไอการประกาศกฎอัยการศึกครั้งนี้ไม่ชอบด้วยกฎหมายอย่างชัดเจนครับ ก็เพราะว่าการประกาศกฎอัยการศึกนั้น ต้องมีการสนองพระบรมราชโองการกราบบังคมทูลทรงพระปรมาภิไธยประกาศกฎอัยการศึกครับ ไม่ว่าจะเป็นการประกาศกฎอัยการศึก เจ็ดแปด ครั้ง ที่ผ่านมา เมื่อปี สองพันห้าร้อย โดยจอมพลถนอมกิติขจรปี สองพันห้าร้อยหนึ่ง โดยจอมพลสฤษดิ์ทุกครั้งที่ประกาศกฎอัยการศึกมีพระบรมราชโองการทั้งสิ้น ครั้งนี้ เป็นครั้งแรก เป็นการประกาศกฎอัยการศึกผ่าเหล่าพลากอครับ เป็นประกาศครั้งแรกที่ไม่มีพระบรมราชโองการครับพี่น้อง ก็ไม่เป็นไรครับเพราะประกาศบอกว่า จะประกาศกฎอัยการศึกในระยะเวลาอันสั้น ทีนี้มีปัญหาฮะ เพราะมาตราห้าบอกไว้เลยว่าการยกเลิกการกฎอัยการศึกนั้นจะเกิดขึ้นได้เมื่อมีพระบรมราชโองการให้เลิกกฎอัยการศึกครับ แล้วเมื่อไม่มีการกราบบังคมทูลประกาศกฎอัยการศึกแล้วใครจะกล้ากราบบังคมทูลให้เลิกกฎอัยการศึกครับพลเอกประยุทธ์ครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นที่ชัดเจนว่า ถึงแม้ว่าอยากจะประกาศเลิกกฎอัยการศึกก็ทำไม่ได้แล้วครับไม่มีใครกล้ากราบบังคมทูลถวายบังคมให้เลิกกฎอัยการศึกครับพลเอกประยุทธ์ครับ สงสัยก็จะต้องประกาศกฎอัยการศึกไปสิบปีฮะ นอกจาก ฝ่าฝืน นำความกราบบังคมทูลมันก็จะเป็นการระคายเคืองเพื่องพระคุณคนละบาทนั่นเอง ไม่เป็นไรฮะ ในเมื่อประกาศกฎอัยการศึกไปแล้วก็เออ เหมาเหมากันไป ประกาศไปแล้วก็ช่างมันไม่เป็นไรฮะ เพราะว่าบ้านเมืองมันอยู่ในยุคของการที่ไม่มีขื่อมีแปร การบังคับใช้กฎหมายผู้ที่ทำหน้าที่ก็บอกว่ากูจะเอาอย่างนี้มึงจะทำไมล่ะ กูจะเอาอย่างนี้มึงจะทำไมพวกเรายอมไหมครับ เมื่อวาน ฟังข่าว เห็นท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาซึ่งท่านเป็นคนดูนะ แต่ท่านก็เป็นคนมีเหตุผลแต่มีอยู่เรื่องเดียวที่ผมฟังแล้วไม่สบายใจ คือท่านบอกว่า ถ้าหากเลือกตั้งไม่ได้ก็ไม่ต้องไปเลือกตั้งมันพี่น้องประชาชนยอมไหมครับ ท่านบอกว่าท่านรักประชาชนฮะ ท่านบอกว่าท่านจะไม่ฆ่าประชาชนเพื่อไปเลือกตั้งครับพี่น้องโห่ดังๆด้วย ผมว่าท่านพูดผิดนะ สงสัยเผลอพูดผิดเพราะจริงๆแล้วท่านต้องพูดว่าผมไม่อยากฆ่าประชาชนที่ต้องการการเลือกตั้งครับประยุทธ์จันทร์โอชา เมื่อวาน ผมได้บอกว่า หลายประเทศโดยสหรัฐอเมริกาและ อี ยู เขาตักเตือนพลเอกประยุทธ์ว่าประกาศกฎอัยการศึกแล้วต้องเลิกเร็วๆครับพี่น้อง ไอ้เทพเทือกมันก็บอกว่าทักษิณซื้อ อี ยู ไปแล้ว ทักษิณซื้ออเมริกาไปแล้ว เพราะก่อนหน้านั้นมันบอกว่าทักษิณซื้อสวไปสามสิบห้าคน ผมได้บอกเมื่อวานว่าไม่ใช่ แท้ที่จริงคนที่ซื้อสวสามสิบห้าคนคือไอ้เทพเทือกนั่นเอง หลักฐานชัดเจนครับ เมื่อวานผมพูดไปแล้ววันนี้ไม่ต้องพูดอีก แต่ผมพูดผิดครับ ผมบอกว่าไอ้เทพเทือกมันซื้อสวสามสิบห้าคนคนละห้าล้านครับ เมื่อวานพรรคพวกไอ้เทพเทือกมันก็โทรมาหาผมบอกพี่เปียอย่าพูดเท็จ ผมก็บอกเท็จตรงไหนล่ะก็ผมบอกว่ามันซื้อเสียงซื้อสวสามสิบห้าคนคนละห้าล้านเขาบอกว่าไม่จริงครับ ซื้อสามสิบห้าคนละจริงแต่ไม่ใช่ห้าล้านครับขอให้แก้ไขสมัยข้อเท็จจริงคือสามสิบห้าคนไม่ใช่ห้าล้านคนละหกล้านบาทครับพี่น้อง หกล้านบาทครับโหดังๆ เมื่อวันก่อน เข้าไปนั่งสภาเต้ตุ้ยเลย นึกว่าสวทาสจะประกาศมีมติให้เลือกนายกที่มาจากการแต่งตั้ง ปรากฏว่าผิดหวัง ก็ด่าขลมเลยว่าเลี้ยงแล้วเสียข้าวสุกจ่ายตังไปแล้วไม่ยอมประพฤติปฏิบัติตามครับ แล้วก็ออกมาสร้างสถานการณ์เพื่อให้เกิดความวุ่นวายเพื่อเรียกให้ทหารออกมา ออกมาประกาศกฎอัยการศึกอย่างที่ออกมาอย่างปัจจุบันนี่แหละครับ ปรากฏว่ามาสองวันเมื่อวานประกาศกฎอัยการศึกตอนตีสาม ก็ปรากฏว่าสุเทพเทือกสุบรรณสาธิตวงศ์หนองเตยไอ้ลูกหมีชุมพลจุลไสยยิ้มแย้มแจ่มใสกันใหญ่ไอ้เทพมันบอกกับน้องๆมันว่า ท่านผบ.ออกมาช่วยเราแล้วครับพี่น้อง สารภาพมาเลย ว่ารักผบ.ทบ.ที่สุดร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ออกมาพูดอย่างนี้ทำไมครับ เพื่อให้สังคมทั่วโลกหรือสังคมทุกในประเทศ ได้รู้ว่า มันเป็นพวกเดียวกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเหมือนเสรีวงษ์มณฑาบอกว่าสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัยคือลูกน้องสุเทพเทือกสุบรรณครับ แต่จริงๆท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านสงวนเนื้อสงวนตัวนะครับ ท่านพยายามอยู่ห่างๆสุเทพสุขสุบรรณเพราะกลัวข้อหานี้แหละครับ พยายามทำให้เป็นกลาง เพื่อกลัวถูกข้อกล่าวหาว่าเป็นพวกเดียวกับสุเทพเทือกสุบรรณ แต่ผมเรียนอย่างนี้ครับ เมื่อวานได้บอกไปแล้วว่า ถ้าหากว่าพลเอกประยุทธ์จันทรโอชาจันทร์โอชา ต้องการจะให้บ้านเมืองสงบการทำการประกาศกฎอัยการศึกท่านจะต้องมาในฐานะกรรมการไม่ใช่ผู้ขัดแย้งด้วยอีกคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาต้องมีความยุติธรรมแก่มวลชนทั้งสองฝ่าย การปิดสถานีวิทยุโทรทัศน์ ปิดไปเถอะถ้าปิดสองฝ่าย แต่มีสถานีวิทยุสามช่องครับ ที่เขามีคน ดูเท่าๆกันมีคุณภาพเท่าๆกัน สามช่องที่ว่าก็คือ Voice ที วี Nation Spring News ก็ปรากฏว่าท่านไม่ยุติธรรมท่านปิดแต่ Spring News ไม่ปิด Nation ครับพี่น้อง ไม่ปิด Spring News ครับพี่น้อง ถ้าท่านฟังผมอยู่ ท่านมีความเป็นกลาง ท่านจะต้องเปิด Voice ที วี กลับมา เพราะว่าเขาเป็นทีวีที่มีคุณภาพไม่ยิ่งหย่อนไปกว่า Spring News และ Nation หรือถ้าท่านจะปิด Voice ท่านต้องปิด Nation ด้วยเหมือนกัน ท่านต้องปิด Spring News อีกช่องหนึ่งด้วยเหมือนกัน ฝากคนที่อัดเทป ไปเปิดให้ท่านฟังสองครั้งเลย เผื่อท่านจะเห็นถึงความเป็นธรรมนะครับ หรือไม่ก็ตอนเช้านายทหารที่สรุปข่าวว่าพันเอกดร Apiwan เขาพูดอะไรขีดเส้นใต้สีแดงให้ท่านพลเอกประยุทธ์ได้รับฟังด้วย พี่น้องครับ การต่อสู้ ครั้งนี้ เป็นการต่อสู้ระหว่างเผด็จการ อำมาตย์ศักดินา กับ ฝ่ายประชาธิปไตย โดยต่างฝ่ายต่างก็มีตัวแทน เผด็จการอำมาตย์ ศักดินามีพันธมิตรและพรรคประชาธิปัตย์เป็นผู้ตัวแทนครับ ฝ่ายประชาธิปไตย มีพรรคเพื่อไทยและพี่น้องคนเสื้อแดงผู้รักประชาธิปไตยทั่วประเทศครับ ผมเชื่อมั่นว่าการต่อสู้ครั้งนี้ การกดขี่ข่มเหงพี่น้องชาวไพร่ ผู้รักประชาธิปไตยจะเป็นการต่อสู้ครั้งสุดท้ายของประเทศไทยของเรา การต่อสู้อย่างนี้ มีมา แปดสิบสอง ปีแล้ว นับแต่มีการปฏิวัติเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า อำมาตย์ ซึ่งอยู่รอบข้างสถาบัน ซึ่งมีอภิสิทธิ์เหนือคนอื่น มีศักดินามีชนชั้นต่อสู้เพื่อเรียกร้องอำนาจกลับคืนมายังกลุ่มอำมาตย์ทั้งหลาย จนครั้งสุดท้ายเกิดกบฏบวรเดช อำมาตย์พ่ายแพ้ ถูกเนรเทศไปตายต่างประเทศ หลังจากนั้นมาเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า เขาจึงรู้ว่า จะต้องต่อสู้ในแนวทางการเมืองด้วยคือการตั้งพรรคประชาธิปัตย์เป็นพรรคของอำมาตย์ขึ้นมาต่อสู้ในสภา แล้วก็ตั้งพรรคประชาธิปัตย์เพื่อทำลายล้างนักการเมืองฝ่ายประชาธิปไตยโดยการใช้วาทกรรม ในการเข่นฆ่าทางการเมืองครับ คงไม่ต้องอธิบายมาก ปรีดีฆ่าในหลวง เพื่อทำลายล้างดอกเตอร์ปรีดีนักต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยและต่อสู้เพื่อประชาชนเป็นคนแรกที่ถูกทำลายล้างครับ ป่วยเป็นคอมมิวนิสต์ ก็เป็นวาทกรรมในการใส่ร้ายดอกเตอร์ป่วยอดีตอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ว่าเป็นคอมมิวนิสต์แล้วก็ทำลายล้างจนต้องออกหนีไปต่างประเทศ จำลองพาคนไปใต้ครับ เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า ทำลายเสียจนพรรคพลังธรรมแพ้เลือกตั้งราบคาบในกรุงเทพมหานครครับพี่รองครับ ครั้งสุดท้าย ระบอบทักษิณ โคตรโกงโกงทั้งโคตร พี่น้องได้ยินไหมครับระบอบทักษิณจริงๆแล้วเป็นระบอบที่ให้คุณประโยชน์แก่พี่น้องประชาชนจริงไหมครับ ไล่คดีสปกล่ะครับ สี่ขีดศูนย์หนึ่งใครเอาไปแจกให้พวกพวกตัวเอง ที่ราคาเป็นแสนล้านเอาไปแจกฟรีให้พวกพวกตัวเอง อย่างนี้โคตรโกงไหมครับพี่น้อง นอกจากโกงสปกแล้ว ยังโกงที่ดินเขาแพง ขออนุญาตนะครับ เขาบอกว่าสววันชัยกำลังด่าเราที่ช่องทีวีอะไรสักช่องไม่ต้องห่วงฮะมันด่าไปเพราะมันคือสมาชิกทาสของอำมาตย์ครับพี่น้อง มันคือสมาชิกทาสของพรรคประชาธิปัตย์ครับพี่น้องไม่ต้องสงสัย เขาแพงนี่ใครฮะ แทนเทือกสุบรรณใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นพรรคประชาธิปัตย์มันชอบด่าในสิ่งที่ตัวมันทำพรรคเพื่อไทยซื้อเสียงทักษิณโกงทั้งโคตรโคตรโกงไล่สปกนี่โคตรโกงไหมครับพี่น้อง ไอ้ที่ดินเขาแพงทั้งหลายนี่โกงทั้งโคตรไหม เพราะฉะนั้นโคตรโกงและโกงทั้งโคตรคือใคร ตอบดังๆให้ผมได้ยินหน่อย ไอ้เทพเทือกสุบรรณใช่ไหม ก็มีวาทกรรมอย่างนี้ เพื่อล้มล้าง นักการเมืองที่สู้ตัวเองสู้เขาไม่ได้ เป็นอย่างนี้มาตลอด เผด็จการและอำมาตย์ก็ใช้วิธีการนี้ ในการทำร้าย นักการเมืองที่เป็นฝ่ายประชาธิปไตย วันนี้ผมจะพูดถึงคนคนหนึ่ง โดนฆ่าตายไปแล้วนะทางการเมืองสี่ท่าน ปรีดีพนมยงค์ ป่วยอึ้งภากร จำลองศรีเมือง ทักษิณชินวัตรครับ ยังมีอีกท่านหนึ่งครับที่ไม่ได้จารึกในประวัติศาสตร์ เป็นรุ่นพี่ของผม คนเกลียดท่านเยอะ ผมพูดด้วยความศรัทธาในตัวท่านแม้ว่าใครจะเกลียดท่าน สมัยผมเป็นนักเรียน มีนายทหารท่านหนึ่งที่นักเรียนในร้อยส่วนใหญ่เกลียดที่สุดเขาผู้นั้นชื่อพันโทพยมจุลานนท์ครับ ถูกกล่าวหาว่าเป็นหัวหน้าคอมมิวนิสต์ ผมอ่านประวัติท่าน เดิมที่แรกผมก็เกลียดอย่างนี้แหละครับผมคิดว่าเอ๊ะคนจบจบรอทำไมไปเป็นหัวหน้าคอมมิวนิสต์ได้ พอเราได้ศึกษาประวัติ เราถึงรู้ว่าพันโทพยมจุลนานนท์จุลานนท์ เป็นนายทหารหัวก้าวหน้าผู้รักประชาธิปไตยผู้รักประชาชนครับพี่น้อง แล้วทำไมไปร่วมกับคอมมิวนิสต์ล่ะครับ ก็เพราะว่าท่านถูกกดขี่ข่มเหง ท่านเป็นลาออกจากราชการขณะที่ตัวเองกำลังเจริญเติบโต เหมือนผมอย่างนี้ครับผมกำลังเจริญเติบโตผมลาออกเมื่อตอนอายุเกือบสี่สิบเป็นพันเอกตอนอายุสามสิบเจ็ด พันโทพยมก็เจริญเติบโตแต่ด้วยความรักประชาธิปไตยด้วยความรักประชาชนลาออกมาลงสมัครผู้แทนเป็นสสเพชรบุรีครับ ถูกกดขี่ข่มเหง ท่านไม่เห็นด้วยกับการปกครองแบบเผด็จการ เข้าร่วมกับนายทหารที่จบจากเมืองนอก จบจากจปรแล้วได้ไปเรียนต่างประเทศแบบพันเอก Apiwan Wiriyachai อย่างนี้แหละครับ ไม่เห็นด้วยกับการทำรัฐประหาร ต่อต้านรัฐประหารซ้อนจอมพลปพิบูลสงคราม แพ้ครับ การทำรัฐประหารครั้งนั้นเขาเรียกว่ากบฏเสนาธิการครับ แพ้ถูกจับติดตารางติดคุกกันเยอะแยะ พันโทพยมจุลานนท์ พ่อของใครไม่รู้แล้วผมไม่บอกครับ ก็ หลบหนี ในที่สุด ได้รับการอภัยโทษ ก็กลับเข้ามาใหม่ในกรุงเทพ หวังว่าจะมาลงเลือกตั้งก็ลงเลือกตั้งที่กรุงเทพมหานครแต่แพ้ครับ แต่ท่านก็ยังแสดงจุดยืนอย่างชัดเจนคัดค้านเผด็จการอย่างเต็มที่ครับ เป็นนายทหารผู้หนึ่ง ที่เป็นสส อภิปรายในสภาฝีปากกล้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งต่อสู้เพื่อชนชั้นไพร่ครับพี่น้อง ต่อสู้เพื่อเรียกร้องประชาธิปไตยครับ ต่อสู้เพื่อประชาชนครับ จนกระทั่งปีพศสองพันห้าร้อยหนึ่ง เกิดการทำรัฐประหาร โดยจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ พันโทพยมจุลานนท์เป็นคนหนึ่งที่เข้าไปต่อต้าน โดยไปประกาศกับท่านจอมพลสฤษดิ์ว่าไม่เห็นด้วยกับการปฏิวัติเพราะว่าไม่ได้ทำเพื่อประชาชน ถูกกวาดล้างครับ ถูกกดขี่ข่มเหง ถูกไล่ล่าไล่ยิง จนกระทั่งต้องหนีเข้าป่าเป็นครั้งที่สอง ผมพูดสั้นๆหนีเข้าป่าไปที่อำเภอดงลาน จังหวัดมุกดาหารแล้วก็หนีเตลิดไปที่จังหวัดทางด้านเหนือ จึงได้ฉายาว่าสหายคำตันซึ่งเป็นภาษาเหนือครับ แล้วหลังจากนั้น จึงมีความจำเป็นที่ต้องเอาตัวรอดและคิดว่าจะต้องต่อสู้เพื่อประชาชน จึงเข้าไปร่วมกับพรรคคอมมิวนิสต์โดยความบังเอิญ ได้เสียสละครั้งใหญ่ในชีวิตครับ ละทิ้งลูกเมีย ไม่ใช่ง่ายนะครับใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่ในป่าต่อสู้กับฝ่ายเผด็จการมาโดยตลอดครับ ได้ถูกใส่ร้าย จากฝ่ายเผด็จการว่าพันโทพยม ไม่รักชาติ ไม่รักสถาบัน ไปเป็นหัวหน้าใหญ่ฝ่ายคอมมิวนิสต์ ข้อเท็จจริงท่านก็เป็นหัวหน้าใหญ่จริงเป็นเสนาธิการฆ่ากับทหารของเราตายไปหลายคนครับ ตายไปมาก แต่สิ่งที่จะต้องเคารพชื่นชมท่านก็คือท่านเสียสละชีวิตของท่านเกือบครึ่งชีวิตไปต่อสู้ตามอุดมการณ์ของท่านเพื่อเรียกร้องประชาธิปไตยเพื่อยกเลิกชนชั้นครับ จนกระทั่ง พรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยล่มสลาย ท่านเคยต่อสู้กับลูกชายของท่าน ลูกชายของท่านก็คือพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ครับพี่น้องครับ ที่ผมนำมาพูด พูดด้วยความชื่นชม พูดเพื่อเป็นตัวอย่างว่าคนที่รักชาติบ้านเมืองอย่างนี้ คนที่รักประชาชนอย่างนี้ถูกใส่ร้ายถูกกดขี่ข่มเหงจนอยู่ในเมืองไม่ได้ต้องไปสู้ในป่าครับ เสียสละชีวิตครอบครัว อนาคตลูกเมีย ก่อนไปก็สั่งเสียลูกเมียว่าอยากให้ลูกชายเป็นทหารเพื่อจะได้มาดูแลชาติบ้านเมือง พี่แอดครับ พี่แอดครับ พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ครับ พ่อพี่เป็นไพร่ แต่ตัวพี่เองเป็นอำมาตย์ใหญ่ครับพี่น้อง พี่อย่าไปคิดว่าเป็นปมด้อยว่าคุณพ่อพี่เป็นหัวหน้าคอมมิวนิสต์ เพราะอย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าใครบางคนจะเกลียดท่าน พันโทพยมจุลานนท์ ขอให้พี่ดีใจครับมีน้องคนหนึ่งที่ศรัทธาว่าพันโทพยมจุลานนท์เป็นวีรบุรุษในหัวใจเขาอยู่ตลอดคือพันเอก Apiwan Wiriyachai ครับ ผมศรัทธาพันโทพยมจุลานนท์เพราะท่านต่อสู้เพื่อปกป้องประชาธิปไตยครับ ผมศรัทธาพันโทพยมจุลานนท์เพราะท่านรักชาติบ้านเมืองยิ่งกว่าชีวิตของตัวเองครับ ผมศรัทธาพันโทพยมจุลานนท์เพราะท่านสู้เพื่อปกป้องประชาชนครับพี่น้อง สิ่งที่พูดให้พวกเราได้ฟัง ก็ได้เห็นฮะ คนดีๆอย่างน้อยห้าคนเนี่ยแหละครับ ถูกระบบอำมาตย์ ทำลายจนย่อยยับ ไม่สามารถกลับมาเพื่อร่วมพัฒนาชาติไทยสร้างชาติบ้านเมืองของเราให้เจริญรุ่งเรือง เพราะฉะนั้น อยากจะบอกผอรสว่า ในเมื่อท่านทำการรัฐประหารไปแล้วทำการประกาศกฎมันเผลอฮะเพราะจริงๆก็คือการรัฐประหารเงียบนะครับ เมื่อท่านประกาศกฎอัยการศึกไปแล้ว ขอให้ดำเนินการทุกอย่างด้วยความสร้างความรักความสามัคคีให้เกิดขึ้นต่อคนทั้งชาติ อะไรที่เป็นประชาธิปไตย ขอให้น้องๆปฏิบัติ อะไรที่ไม่เป็นประชาธิปไตยเป็นการข่มขู่ เป็นเผด็จการเป็นการกีดกันทั้งคนชั้นเป็นการดูถูกว่าบางพวกเป็นไพร่ เป็นการส่งเสริมว่าบางพวกเป็นอำมาตย์ ขอให้น้องอย่าประพฤติปฏิบัติ ปัญหาของบ้านเมืองของเราการต่อสู้ที่เกิดขึ้นมา ก็เพราะว่า อำมาตย์ ศักดินา นักวิชาการสายเผด็จการทั้งหลาย คิดว่าตัวเองเป็นเจ้าของประเทศซึ่งไม่เป็นความจริงครับ อำมาตย์เผด็จการ คิดว่าพี่น้องประชาชน ที่มาต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยเป็นเศษขยะของประเทศไม่จริงครับ ขอให้ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา น้องๆในกองทัพครับ ลองสอบถาม ทำโพลในทางลับ ทำโพลในทางลับ สำรวจความคิดเห็นของข้าราชการในกองทัพบก กองทัพเรือ กองทัพอากาศถามเขาไม่ต้องระบุชื่อ ให้ตอบมาโดยไม่ต้องระบุชื่อถามว่าทหารทั้งกองทัพต้องการเลือกตั้งหรือต้องการนายกนอกระบบถามแค่นี้ครับพลเอกประยุทธ์ สงครามกลางเมืองก็จะไม่เกิดขึ้น แล้วท่านจะรู้ความจริงว่า ทหารตั้งแต่ระดับพลตรีลงมา จนถึงนายทหารชั้นประทวน ในสิบพลทหาร ของกองทัพบก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องการไปเลือกตั้งครับ กองทัพอากาศ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับต้องการไปเลือกตั้ง กองทัพเรือ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับต้องการไปเลือกตั้ง เพราะฉะนั้นวันสองวันนี้ ท่านเรียกนักการเมืองไปพบ ไปเสนอทางออกให้กับชาติบ้านเมืองของเรา ขอท่านให้ได้ใช้สติตรึกตรองดูให้ดี เพราะทุกฝ่ายต่างเสนอที่สิ่งที่ตัวเองได้รับประโยชน์แทบทั้งสิ้น นี่ผมพูดอย่างเป็นกลาง ท่านจะต้องมีวิจารณญาณ ว่าทำอย่างไรไม่เกิดการแตกแยกไม่เกิดความขัดแย้งเกิดขึ้นในชาติบ้านเมืองของเรา ท่านมีโอกาสจะเป็นวีรบุรุษ ถ้าท่านตัดสินใจถูกต้อง ท่านมีโอกาสเป็นทรราช ถ้าท่านตัดสินใจผิดพลาด เพราะฉะนั้นไม่ต้องรีบร้อนครับท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ทำอย่างไรที่ชาติบ้านเมืองของเราจะกลับมามีความรักความสามัคคีเกิดขึ้นใหม่ครับ ผมไม่สอนท่านละครับ ท่านควรจะรู้ด้วยตัวเอง แต่พูดเป็นอุทาหรณ์เมื่อวาน เรื่องสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ มันเกิดขึ้นเพราะถูกกดขี่ข่มเหงซ้ำแล้วซ้ำเล่า มันเกิดขึ้นเพราะว่าถูกดูถูกทางชนชั้น ว่ามึงไม่ใช่คนไทย หรือมึงเป็นคนไทยก็เป็นคนไทยชั้นสอง ขณะนี้ก็เช่นเดียวกัน คนเสื้อแดงซึ่งถือว่าเป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศ รักประชาธิปไตย ถูกกดขี่ข่มเหง กล่าวหาว่าเป็นเศษขยะของประเทศ ใช่ไหมครับพี่น้อง พวกเรายอมไม่ถูกกล่าวหาอย่างนี้หรือไม่ พี่น้องคนเสื้อแดง ซึ่งคือคนส่วนใหญ่ของประเทศครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา น้องต้องฟังคนส่วนใหญ่ของประเทศเพราะนี่คือหลักการของกระบวนการประชาธิปไตยครับ ก็หวังว่า ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา คงจะตัดสินใจในทางถูกต้อง ผมไม่ได้ขู่ ไม่ได้สร้างความแตกแยก ผมถูกกล่าวหาว่าผมไม่รักชาติไม่รักสถาบันเหมือนพันโทพยมจุลานนท์ครับ แต่ผมยืนยันต่อพี่แอด ต่อพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ในฐานะท่านเป็นอำมาตย์ใหญ่ ว่าผมและพันโทพยมจุลานนท์จุลานนท์รักชาติรักสถาบันและรักประชาชนเหมือนกันครับพี่น้องครับ ขอขอบพระคุณมากครับ
ขอเสียงแห่งกำลังใจให้กับพันเอกดร Apiwan Wiriyachai อีกครั้ง เสียงแห่งพลังประชาธิปไตยสื่อถึงอมาตยาธิปไตยสื่อถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานี่คือหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียง ของเสียงส่วนใหญ่ในประเทศนี้ส่งเสียงนี้ถึงอมาตยาธิปไตยถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นี่คือเสียงส่วนใหญ่ของประชา